คลิปนี้เราจะพามาเยี่ยมชมสำนักอาจารย์บูรพา ที่มีพี่ติ๋ว
ค่ะ
แม่ติ๋ว
แม่ติ๋วเป็นภรรยาของอาจารย์บูรพา
ที่ เป็นภรรยาของอาจารย์บูรพา
ค่ะ
แล้วน้องอะไรเนี่ย
น้องจะโอ
อ๋อ ชื่อโอนะคะ อ่า ในวงการเขาเรียกว่าน้องโอพลังมูสายไฟ ค่ะ
มูสายไฟนะครับไม่ใช่สาย
ใช่
สายสาย
สาย
สายอะสายไฟสายไฟ
สายไฟแบบเนี้ยสายไฟแบบเนี้ย
<chuckles> ไม่ <chuckles>
โอเค อ่าแม่ติ๋วก่อน
อ่ะ
ทำไมถึงอ่าไม่เป็นไรหลวงถือถึงไม่ถึงชอบหรือสะสมหรือศรัทธาสายนี้ครับ
น่าจะเป็นเรื่องของเก่าในอดีตชาติเรา
ครับ
ที่เรามาเพื่อมาอยู่จุดจุดนี้เนี่ยเหมือนว่าเราได้สร้างบารมีได้ช่วยคน
ครับ
นะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆที่หลั่งไหลเข้ามาเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่เข้ามาเติมให้คนแบบเติมเต็มให้คน
ครับ
บางคนอาจจะดวงตก อ่า บารมีไม่ดีเงินทองไม่มาอะไรเงี้ย พอเข้ามาบ้านนี้ทุกอย่างจะโฟลว์หมดเลย ด้วยพลังของเทพทั้งหมด
ทั้งเทพทั้งหมด
ค่ะ
แม่ติ๋วมีองค์ไหม บอกตรงเลย
แม่ติ๋วเหรอคะแม่ติ๋ว
เป็นเป็นร่างทรงใคร
ไม่ได้เป็นร่างทรงค่ะแต่ถวายตัวให้แม่กวนอิม
อ้าว
ให้เจ้าแม่กวนอิมเพื่อว่าปลดทุกข์กับทุกคน
อ้าว ครับผม ครับผม
ของเรานี่จะใช้วิธีว่าขอยานทัศนะของท่าน
ครับ
ถ้าสมมุติว่าใครมีดวงไม่ดีหรืออะไรมาให้ท่านมาผ่านทางเรา เพื่อจะได้บอกให้เขาสร้างบารมี
ครับ ครับ
ให้คนนี้ทำอย่างนี้ ให้คนอย่างนี้ทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แก้ไขตามที่ท่านอยากจะให้ทำ
ครับผมน้องโอ
ค่ะ
จะอามูสายไฟ
<laughs>
มูสายไฟ
อืม
น้องโออ่ะทำไมถึงมาศึกษาหรืออะไรหรือได้รับอิทธิพลหรือได้รับการถ่ายทอดปลูกฝังมายังไง
ค่ะ อืม มันต้องบอกก่อนนะคะว่า เกิดตั้งแต่เกิดมาเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ก็มาทางสายนี้อยู่แล้ว
ครับ
คือเราอยู่มาตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย อ่า ก็จะมีลูกศิษย์ของคุณพ่อมากหน้าหลายตานะคะ แบบคอยมาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนดูแล
อ่า
นะคะ แล้วก็พอโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ย พอถึงช่วงวัยรุ่นจุดหนึ่ง อ้าว ตอนนี้ก็ยังวัยรุ่นนะ เอาจริง <chuckles> พอถึงช่วงวัยรุ่นจุดหนึ่ง
เอ้ยเราเราเรียนอะไรอยู่
คะ ตอนนี้จบแล้ว
ตอนเรียนเรียนอะไร
อ๋อ เรียนนิเทศด้วยนะคะ
เฮ้ย
เออ เด็กนิเทศนะเนี่ย
<laughs> มอไหน
อ๋อ อ๋อ อยู่ อยู่จันทร์เกษมค่ะ
เฮ้ยอ้าวรุ่นน้องเหรอ
รุ่นน้องคะ สวัสดีค่ะ แต่เป็นภาคค่ำภาคสมทบ เพราะกลางวันทำงาน
เฮ้ยนี่รุ่นน้อง
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นรุ่นพี่นะหมายวิไลครู
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ
นี่เจอรุ่นน้องเดี๋ยวอ่ะ
<chuckles>
พอไปเรียนอย่างนี้ปุ๊บแล้วเฮ้ยเรามีคนมองเราไปเฮ้ย
ค่ะ
มันมันอะไรกันยังไง
เอาจริงๆนะหนูอะ
ครับ
ตั้งแต่ตอนสมัยเด็กแล้ว พอโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เหมือนกับพอเรารู้แล้วว่า เอ้ย อันไหนเนี่ยที่เราจะสามารถบอกคนรอบข้างได้ อันไหนที่จะไม่สามารถบอกคนรอบข้างได้ ดังนั้นเนี่ย เวลาเรียน สมัยเรียนอะ มัธยมเนี่ย คนจะรู้น้อยมากว่าที่บ้านเป็นอย่างนี้
อ่า
เราก็จะมีตัวตนในแบบวัยรุ่นของเราอีกนึง อ๋อ กินเที่ยวเล่นเล่นเกม เอาไปเรื่อย นู่นนี่นั่น
ครับ
แต่จะไม่ค่อยให้ใครมาเหยียบบ้าน เพราะว่าที่บ้านเป็นอย่างนี้ เราก็ไม่รู้ว่า อ่ะ เขาจะคิดยังไง บางคนก็จะคิดในแบบ
มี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 ใครขอมาเที่ยวบ้านไหม
น้อยมากก็พยายามถ้าเที่ยวบ้านแบบไปห้องนอนไปห้องนอนไม่ไม่ให้มาแถวนี้เลยอะไรอย่างนี้อ่าใช่ใช่แต่พอมันโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแล้วยิ่งแบบเออพอมาช่วยงานคุณพ่ออ่ะมันเหมือนกับบางสิ่งบางอย่างอ่ะมันโดนขีดให้มาทางนี้อยู่แล้วยังไงหนูก็หนีไม่พ้นจะหนีให้ตายไปสุดรอบโลกก็หนีไม่พ้นพยายามออกไปที่อื่นพยายามเนี่ยไปทำเกี่ยวกับทางด้านมีเดียไปเป็นพนักงานเข้าไปแบบไปตัดต่อไปทำนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็ต้องวนกลับมาตรงนี้อยู่ดีเหมือนเราหนีตรงนี้ไม่พ้นนะพี่
อ่าอ๋อครับ อ่า เออ เราพยายามหนี
ใช่ใช่เพราะหนูเป็นคนเห็นอย่างนี้นะอยู่บ้านอย่างนี้นะเราเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรเห็น
ไม่เชื่อ
จริงเป็นคนไม่ค่อยเชื่อ
เดี๋ยวก่อน ไอ้ที่พ่อพ่อเก็บแม่เก็บไว้
ไม่ค่อยแต่ก่อนเด็กไม่เชื่อเลย
ไม่เชื่อไม่เชื่อเลย
ใช่ใช่เราก็จะมาแอนตี้ตลอดแต่ก็รู้แหละว่าเอ้ยพ่อกับแม่ของจริงแต่คนอื่นเราเห็นคนอื่นแล้วแบบเฮ้ยมันไม่อ่ะ
โอเค
อ่าเป็นคนไม่ค่อยเชื่อ
พี่ติ๋วแม่ติ๋วต้องเรียกแม่ติ๋วในในฉากคนเขาเรียกแม่ติ๋วกันเดี๋ยว
จ้ะ ค่ะ
ด้านหลังเราเนี่ยมีอะไรมีอะไรบ้าง
มีทั้งพระแม่รัศมี มีทั้งองค์ปู่พญายม มีทั้งปู่ฤาษีเดินดง
ครับ
ปู่ฤาษีตาไฟ พระแม่อุมา
อ่า
แล้วก็พระแม่กวนอิมแล้วมีทั้งองค์พญานาค
ครับ
มีทั้งพระศิวะ มีทุกพระองค์อะค่ะ ที่นี่เวลาเราคนที่มีทุกข์มาหาเรา เวลาเข้ามาเนี่ยเราก็บอกว่าให้ท่านอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ใช้คำว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ องค์ใดจะสร้างบารมีกับข้าพเจ้า ขอให้ดลบันดาลให้เราได้โชคได้ลาภสุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย เราจะเป็นคนแนะนำเขา ทุกคนก็จะสำเร็จทุกคน
น้องโอองค์ไหนที่ต้องอัญเชิญเข้ามาบ้าน
คือ
องค์ไหน
อ่าถ้าเอาเป็นว่าถ้าเป็นองค์ประธานหลักแล้วกันนะคะองค์ประธานหลักที่บ้านจะเป็นองค์หลวงปู่ฤาษีตาไฟนะคะ
อ่าอ่า สีขาว
องค์สีขาวค่ะซึ่งแกะมาจากหินพระธาตุสามร้อยยอดตอนนั้นกี่ตันนะแม่
สิบน่าจะน่าจะสิบตันหรือ
สิบตันน่ะแล้วแกะหนูไม่แน่ใจว่าเหลือกี่ตัน
ครับผม
นั่นแหละค่ะคืออันนี้เป็นองค์แรกที่บ้านแล้วเป็นองค์ประธานก็คือเป็นองค์หลวงปู่ฤาษีตาไฟที่ดูแลคุณพ่ออยู่แล้วก็ดูแลทุกคนในบ้านเลย
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยสมมุติว่าเนี่ยใครจะเป็นตายร้ายดีอะไรยังไงมีเรื่องมีทุกข์มีร้อนอ่ะก็เนี่ยมาบอกกับท่านว่าเอ้ยหลวงปู่เหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่คนนึงค่ะแบบเอ้ยหลวงปู่วันนี้หนูมีปัญหานู่นนี่นั่นจึ๊บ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 เหมือนมาบอกท่าน
ขอแบบนี้นะ
อย่างนี้เลยจริงๆ
อ่ะโอเคจากหลวงปู่ฤาษีตาไฟมีแม่ลักษมี
อ่า ค่ะ อ่าเรื่องเรื่องแม่ลักษมีนี่ฮามากเป็นเป็นเป็นความมันมันตลกปนฮาฮาไงไม่รู้อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเออคือแม่ต้องเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นอะเราไปชลบุรีกันเนาะแม่เนาะ
ยังไง อ่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ไปชลบุรีเพื่อไปทานข้าว
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปได้สักระยะหนึ่งแถวอ่างศิลาล่ะค่ะ
ใช่
ครับ
แล้วก็อ่าคุณพ่อบอกว่าพวกเธอได้ยินเสียงคนเรียกอะได้ยินเสียงไหม
ใช่
เรานั่งรถมาสี่คนเราไม่ได้ยิน
อ่า
ไม่ดีนะพ่อผู้ยังอะ
ไม่ได้ยินอาจารย์ได้ยินอยู่คนเดียว
ครับ
แล้วอาจารย์ก็จะบอกว่าขับไปใกล้ๆ แล้วอาจารย์บอกให้หยุด หยุดดูซิว่าเสียงมาจากตรงนี้
อ่า
อืม
อ่า พอเราเข้าไปก็จะเป็นที่เขาขายเทวรูปทั้งหลายอะค่ะ
อ่า
ขายเทวรูปอยู่หน้าร้าน แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยสี่องค์เนี่ยจะอยู่ข้างหลังร้านไม่ได้อยู่ข้างหน้า
อ่า
แล้วเขาติดราคาไว้องค์ละหมื่นห้า
ครับ
พอเราติดราคาไว้องค์ละหมื่นห้าเราก็โอ้โหแพงแล้วเราเอาตังค์ที่ไหนมาซื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
ครับ
อ่าด้วยความที่แม่ติ๋วเป็นคนช่างพูดก็จะบอกว่าเทพองค์ไหนถ้าอยากจะไปสร้างบารมีกับข้าพเจ้าขอให้ทานท่านตามมาด้วยจิตเพราะเราไม่มีปัญญาจะเอาองค์ท่านมา
อ่า ครับ
แล้วก็เราก็จะเดินกลับคนขายเขาก็บอกว่าคุณเทพท่านเรียกคุณนะนะเขาจะไปอยู่บ้านคุณเราบอกเราองค์หมื่นห้านี่เราไม่มีเงินให้เขาก็เลยบอกว่าให้คุณเอาไปทั้งหมดนะเหลือองค์ละห้าพันบาท
ครับ
ใช่รถอย่างนั้นเลยอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะ
จริง
สี่องค์หกหมื่น
ใช่
อืม
เราบอกโอ้ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวอ่ะ
ขอขอเอาจิตไปแล้วกัน
ใช่เอาจิตดวงจิตท่านไปช่วยคนก็แล้วกัน
เออไม่เอาองค์จริงมาไม่องค์จริงมา
ไม่เอาองค์จริงเพราะมีตังค์มันเยอะอ่ะเออก็คนขายเขาก็บอกว่าท่านอยากจะไปอยู่กับเรา
ครับผม ครับ
แล้วก็ก็เป็นองค์นี้ค่ะองค์ที่สวยๆที่ห่มผ้าสีเหลืองเนี่ยนะคะเป็นองค์ที่เรียกอาจารย์ค่ะ
ครับครับ อ่า
ตั้งแต่นั้นมาก็เลยรับท่านมาอยู่ด้วยแต่ก่อน
รับมากี่องค์
รับมาทั้งสี่องค์เลยค่ะ
สี่องค์
สองหมื่น
ค่ะ สองหมื่น
ใช่ค่ะจะหกหมื่นนะคะ
<laughs> จากหกหมื่น
พอที่เราจะไปรับเนี่ยท่านก็แกล้งเราอีกแหละเพราะว่าเราเราไปวันอาทิตย์
ครับ ครับ
อ่าเราไปวันอาทิตย์ก็อ่าคนเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเราก็มัดจำเขาพันเดียวเพราะว่าเราไม่มีตังค์
อืม
ครับผม
เรามัดจำแล้วก็ยังไม่ไปเอาพอจะไปเอาเขาก็บอกว่าคนเจ้าของร้านไม่อยู่โน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ครับ
พอวันที่เราไปรับก็คือเป็นวันอังคาร
ครับ
อืมใช่
วันอังคารพอจะพอมาถึงบ้านเนี่ยก่อนจะถึงบ้านเนี่ยฝนจะตกหยุดสามที
ครับ
คนเหนือเขาบอกว่าฝนตกล้างซวยสามหา
อ้าวแม่ติ๋วเป็นคนเป็นคนเหนือ
คนเหนือ
เป็นคนเหนือ
พูดพูดเป็นภาษาเหนือหน่อยเด้อ
<laughs> พอพอพอฝนตกมาฝนตกสามครั้งพอฝนตกหยุดแล้วก็เลยเชิญกันเข้าบ้านได้ก่อนจะเข้าบ้านได้ก็ มีคนอ่าขับมอเตอร์ไซค์เจ้าเปิ้นบอกมาบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเป็นคนอุ้มพ่อแม่ขึ้นให้เองแต่เราก็บอกว่าอุ้มขึ้นได้ยังไงอ่ะเพราะว่าต้องเราต้องใช้รถเข็นรถยกอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกผมทำได้เบ็ดเสร็จแล้วอาจารย์ก็เข้าไปอยู่ในห้องนอนเราก็บอกว่าจุดธูปบอกว่าถ้าเป็นคนของท่านก็ขอให้ยกได้เขาไปเรียกคนมาอีกสามคนแล้วเขาอุ้มขึ้นมาให้เราเราได้เลยค่ะ
อ้าว
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเขาดูบูชาพระแม่ลักษมีอยู่
อืม
เขามาอุ้มให้ฟรี
มาอุ้มให้ฟรีเลยค่ะ
นี่ <laughs> นี่คืออัศจรรย์นะครับเหมือนเหมือนเรื่องโกหกเหมือนเรื่องโม้เลย
อัศจรรย์ค่ะ เออใช่ใช่
อ่ะ
นี่แหละ
ท้าวท้าวพญายมมาตอนไหน
ท้าวพญายมนี่ตอนสมัยที่เราอยู่หัวหินนะคะ
ครับ
แล้วก็อาจารย์เนี่ยก็เราไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมไว้ที่หัวหิน
ครับชื่ออะไร
แล้วก็เป็นอาสมบุรพา
เหมือนกัน
อยู่ที่ป่าละอู
ค่ะ
ครับผม
ค่ะอยู่ที่ป่าละอู
แล้วทุกวันนี้ยังอยู่ไหม
ทุกวันนี้ไม่อยู่แล้วค่ะเอา
ไม่ได้ทำแล้ว
ไม่ได้ทำแล้วค่ะ
ครับผม
อือฮึ
แล้วก็อ่าในในที่นั่นน่ะจะเป็นที่ที่องค์พญายมคือองค์สีดำนะคะ
องค์สีดำ
องค์สีดำทางซ้ายมือ
องค์สีดำหล่อๆนะคะ
ครับผม
แล้วก็มีลูกศิษย์จากต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยฝันว่า
ต้องต้องเดิน
มีต้นไม้ มีต้นไม้มีอ่ามีถนนทางขึ้นทางลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเขาบอกว่ามีพญายมมาบอกว่าพ่ออยู่บนนี้
ครับ
อ่าคนนั้นเขาก็แบบเราลงเราเราทำหนังสืออยู่แล้วเขาก็บอกว่าเอ๊ะบ้านอาจารย์มีพญายมด้วยเหรอพอเข้ามาเห็นสภาพสถานที่แล้วมันเหมือนในฝันทุกอย่างเลย
ครับ
อ่าตั้งแต่นั้นมาอาจารย์ก็มาสร้างองค์พญายม สร้างสร้างไว้ที่วัดที่ที่ที่สถานที่ของเราเลยอะค่ะ
ครับ
อ่าองค์นี้จะอยู่ที่นั่นถ้าใครมีทุกข์ไม่สบายคนเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อนเนี่ยมาขอท่านด้วยผ้าแดงหนึ่งผืนอ่าบายศรีปากชามหนึ่งคู่หมากพลูบุหรี่น้ำชาแล้วก็ เหล้าเหล้าอะไรนะเชียงชุน
เชียงชุนเชียงชุน
เชียงชุน
อ่าแล้วก็กาแฟ
อ่ากาแฟดำนะจ๊ะ
กาแฟดำแล้วท่านจะช่วยทุกคน
พูดแล้วขนลุกเลย
ค่ะท่านจะช่วยทุกคน
อืม
เทพแต่ละองค์ในมาที่ห้องนี้มีที่มาหมด
มีที่ไปที่มาหมดเลยค่ะ
มีมีพี่มาหมดค่ะ
มีมาองค์นอกจากพระแม่ลักษมีแล้วเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มีที่มาอื่นๆที่มาแปลกๆไหม
มีค่ะ
อย่าง
เยอะมากอะ
อย่างอย่างองค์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 เนี้ยค่ะหนูกลับพะเยาแล้วเสร็จแล้วอาจารย์บอกว่าแม่จะไปหาพระประธานมาไว้ข้างบนหนูก็บอกว่าเอาสตางค์ไว้ให้สองหมื่น <laughs> บอกว่าเอาเอาเอาเดี๋ยวแม่จะกลับจากพะเยามาจะต้องเห็นพระประธานอยู่ข้างบนแล้วนะก็บอกว่าได้ได้ได้ผลสุดท้ายมาองค์ที่หลายหลายกรเนี่ยค่ะ
อ่าหลายกร
ท่านขอท่านขอมาอยู่ด้วย
องค์ที่หลายกรเนี่ยท่านเขามา
ค่ะองค์ที่ละท่านบอกว่าท่านอยากมาสร้างบารมี
ครับ
พอมาถึงอาจารย์ก็กลัวหนูดุเขาบอกว่าแม่อย่าว่าให้พ่อนะตกลงพระประธานไม่ได้แต่องค์นี้ท่านขอมาอยู่ด้วยก็เลยได้มาอีกสามองค์นะคะ <laughs> บริวาร
<laughs> นี่เทองค์เทพที่อยู่ในในสำนักอาจารย์บูรพาเนี่ย
ค่ะ มีที่ไปที่มา
มี มีที่ไปที่มาทั้งสิ้น
ทั้งสิ้นค่ะทั้งสิ้น
แม่แม่ต้องเล่าเสียนภาศิวะฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อ่ะ
อ่
เสีย
ฝั่งนู้น
า
อ่าเสียนพระ
สุด
เศียรพระศิวะโน่นด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอเชิญใกล้ๆหน่อยพี่พี่เดี๋ยวก่อนอ่ะถือถือเลยถือ
ใกล้ๆเลยค่ะ
ค่ะ
เลยครับเสียนพระศิวะตรงไหนครับ
เนี่ยค่ะซ้ายมือเห็นไหมคะ
เศียรพระศิวะที่สีขาวๆนะคะอยู่หน้าห้องนะคะ
ที่เป็นคล้ายเหมือนเสียงครอบครัวค่ะ
อ่า
อ่าเศียรพระศิวะนี่ก็คือโดยลำพังเนี่ยอาจารย์เนี่ยจะเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วแล้วก็กลางคืนท่านเข้าฝัน
ครับ
มาฝันบอกว่าไปรับท่านมาทีหนึ่ง
ครับ
เพราะว่ามีคนอ่าทำให้ท่านแบบแล้วขึ้นมาแล้วเนี่ยแต่ไม่มาเอา
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์ก็ไปฝันฝันแล้วก็ให้ลูกศิษย์ตามไปไปที่วัดราชนาดา
เขาสั่งทำแล้วเขาไม่มาเอา
เขาไม่มาเอา
ครับ
อ่าที่วัดราชนาดาแล้วก็พอไปเห็นปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่าองค์นี้แหละที่เรียกเขามาให้มารับไป
ครับ
ก็ก็เลยได้มาค่ะได้ราคามาไม่กี่ตังค์เลยค่ะมาประมาณพันห้าหรือสองพัน <laughs> เพราะเขาไม่เอา
ฮะถ้าเขาสั่งไว้หลาย
น่าจะหลักหมื่นค่ะ
เขาสั่งหลักหมื่น
ค่ะ
เขาไม่ไปเอา
เขาไม่เอา
เราไปได้องค์ละพันกว่าบาทรีบเอามาบ้านเลย
ใช่ รีบเอามาเลยค่ะแล้วท่านท่านก็จะยิ้มลูกศิษย์ลูกหามาท่านก็จะยิ้มอยู่ตลอด
ครับผม โอเค
ค่ะนี่ค่ะที่ไปที่มา
อ่ะฤาษีเป็นใคร
ฤาษีเดินดงนี่จริงๆแล้วเนี่ยอ่าเป็นฤาษีที่ดูแลดูแลทาสกายสิทธิ์ทั้งหมดอะรวมเหมือนเป็นสหายของปู่ฤาษีตาไฟนี่แหละค่ะ
ครับ
ค่ะเวลาไปไหนมาไหนท่านก็จะดูคุกคีอยู่กับลูกหลานอย่างเงี้ยพอไปเห็นปุ๊บท่านก็ยักคิ้วใส่อาจารย์
อ่ะ
<laughs> ยักคิ้วอาจารย์อาจารย์ก็ต้องรับมา
อ่ะลูกกอกลูกกอกมีลูกกอกเอ้ยมีกุมารไม่น้อย
<laughs> อ่า มีกุมาร
เอ้ยปะประกายเพชรประกายแก้วไงพี่
อ่าคนโตนี่ประกายเพชรอันนี้ประกายแก้วนะคะเป็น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 สององค์ที่มาครั้งแรก
อ่าอ่า ครับผม
ยี่สิบ
อ่า
อ่ายี่สิบปีแล้วต่อมาที่ปังสุดนี่ก็คือน้องจักริดจักริดคือองค์นี้
ปีเลยเนาะ
อ่า
เวลาพี่ไปจอดรถที่ไหนเขาบอกว่าหายากมากที่จอดรถหาไม่มีที่ไหนต้องเรียกจักริด บอกน้องจักริดหาที่จอดรถให้พ่อหน่อย
อ๋อ โอ้ยกูใช้กุมารทองหาที่จอด
ภายในห้านาที จะได้ ใช้กุมารหาที่จอดรถให้
ไม่น่าเชื่อนะครับยุคปัจจุบันยามเชื่อไม่ได้เลยใช้ใช้จักริด
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช้จักริดอย่างเดียวเลย
อ่าคือไม่ที่เราหัวเราะหัวเราะกันนี้เพื่อสร้างบรรยากาศให้สบายใจ
ค่ะ ใช่ สร้างบรรยากาศนะคะ
อ่า อ่าเสียงครูนี่ก็มาโดยบังเอิญเหมือนกัน
ใช่เศียรครูนี่ก็ไปรับมาเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าเวลาอาจารย์ไหว้ครูเนี่ยองค์นั้นองค์นี้ก็อยากจะมา
ครับอ๋อ
องค์นั้นองค์นี้ก็อยากจะมาอยู่ด้วยเพื่อว่าจะให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย
แม่ติ๋ว
ได้
ปกติเราจัดงานครอบครูไหว้ครูกันวันไหนครับที่นี่
เดือนเดือนมกราค่ะ
โดยปกติโดยปกติ
โดยปกติจะเป็นเดือนมกรา
อาทิตย์ที่สองเดือน
อาทิตย์ที่สองของเดือนมกรา
ประมาณวันเสาร์ที่สองของเด็กวันเด็กอะครับ
เป็นวันอาทิตย์ใช่ค่ะเป็นวันอาทิตย์หลังวันเด็กแต่ปีนี้
หลังวันหลังวันเด็กวันหนึ่ง
แต่ปีนี้มีโควิดค่ะเลยเลยเลื่อนไป
<laughs> เลื่อนไปก่อน
นะคะใช่ค่ะ แล้วก็ อันที่พีคสุดก็คือตอนนี้ยอดเจดีย์ทองคำ
ครับผม
เนี่ยสามกิโล
โอเคน้องจะโอ
ที่ที่เราไปไว้
จ้า
เราเป็นคนรุ่นใหม่ได้ดูดูดูนะต้องน้องจะโอพูดหน่อย
ค่ะ
มามามาสายนี้แล้วเพื่อนว่าไงบ้างแฟแฟนดีกว่า
ไม่มีแฟนค่ะโสด <laughs> เพิ่งจะโสดหมาดๆไม่ทราบว่าจะตอบอย่างไรดี
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาเอาเอาจริงเอาจริงเอาจริงก่อน
<laughs> เอ๊ะขายของเฉย อ่าอ่าอ่า
แฟนมาเจอแบบนี้เอ้ยเราเป็นอย่างนี้ว่ะ เราสะสมของพวกนี้แฟนว่าไง
ต้องบอกต้องบอกก่อนนะคะว่าคนที่เข้ามาในชีวิตส่วนใหญ่ก็คือถ้าไม่มาทางสายนี้หนูก็คงไม่ไม่
ไม่เอา
ไม่คบด้วยเนื่องจากว่าพี่มันคุยลำบากอะจะไปบอกยังไงว่าเฮ้ยเธอเธอเข้าบ้านเราไม่ได้นะบ้านเราเป็นอย่างเงี้ยคือใครเข้ามาในชีวิตมันก็ต้องมาเกี่ยวพันทางด้านสายนี้อุ้ยพูดแล้วขนลุกอ่ะจริงๆจริงๆ
ใครใครจะมาจีบน้องจะโอนะครับ
ค่ะ
โสดแต่ต้องมาสายนี้
ไม่สายมูก็คงไม่คุยด้วย <laughs> นะคะแต่ส่วนใหญ่ก็คือเพื่อนมาเพื่อนก็จะตกใจเพื่อนสนิทอย่างเงี้ยแบบว่าเฮ้ยบ้านเป็นอย่างงี้
บ้านแกเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
เออเราก็เลยหนูก็เลยออกตัวไว้ก่อนนะบอกว่าเฮ้ยแบบว่าบ้านเราเป็นอย่างนี้
วันนี้ออกสื่อแล้วนะออกสื่อเป็นเรื่องไปราวแล้วนะ
อ่าว่าบ้านเราเป็นอย่างนี้นะแบบว่าถ้าคุณจะคบเราแบบว่าเอ้ยเป็นเพื่อนเราอะเป็น part แบบว่าเอ้ยเพื่อนทั่วไปอะไรอย่างนั้นถ้ามันแยกชีวิตส่วนตัวเรากับอันนั้นได้ถ้าเพื่อนรับได้ก็โอเคแต่บางคนรับไม่ได้ไงแบบว่า
เฮ้ยมีเหรอ
มีเอ้าคือเอางี้ดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวนี้สายนี้มันได้รับความนิยมสูงขึ้นขึ้นว่า
อ้าวพี่อย่าลืมแถวนี้มันเขตมินบุรีดงอิสลามเยอะเพื่อนอิสลามก็เยอะเพื่อนบางคนคือเข้าบ้านไม่ได้ไงพี่เหมือนกับเฮ้ยบ้านบ้านเธอเป็นทรงปะเห็นอย่างเงี้ยขอโทษนะหนักกว่าทรงอีกแต่บ้านหนูไม่มีใครทรงสักคนนะพี่
อ่ะ อ่ะ เออ
ไม่มีมานั่งลงทรงนะแต่ว่าบ้านหนูอ่ะคือเคารพและศรัทธาอย่างนี้มาก แค่นั้นเองบ้านไม่มีทรง
อ๋อ บ้านไม่มีทรงนะครับเคารพและศรัทธา
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ทำ ด้านนี้ได้รับความนิยมมากขึ้นเรามองว่าไง
ค่ะ มองว่าไงเหรอคะคือหนูอ่ะจะเป็นประเภทกลางๆนะพี่คือ เชื่อถือได้ เอ่อเคารพศรัทธาได้
คุณ แม่ติ๋วแหมสวยออกซะอย่างนี้โทษนะครับ
อ่ะ ค่ะ
ต้องออกลืมถือนี่
<laughs>
<laughs> ยืนด้วย
คือเห็นอย่างเงี้ยนะ หนูจะเป็นประเภทว่า เอ้ย เราเป็นวัยรุ่นก็จริง เราเชื่อถือนะ เราเคารพศรัทธานะ แต่เราต้องมีสติในการเคารพศรัทธา ไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรแบบเชื่อไปเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่คือแบบเขาเรียกว่าเชื่อแบบขาดปัญญา
ครับ
มันก็จะไม่เกิดผลอะไร
ครับ
นะคะ
อย่างนี้ก็ยังไหว้ไหว้พระทำบุญอยู่ปกตินะ
ปกติ
อ่ะปกติค่ะ
ครับ
ปกติ
ครับผม
ค่ะ
อย่างที่ไปที่มาอย่างเช่นหนังเสือนี่ก็เหมือนกัน
ครับ
อืม
อันนี้ก็มีลูกศิษย์เขาเก็บไว้ที่บูชาไว้ที่บ้าน
ครับ
แล้วก็พอเขาเสียชีวิตมา
อ่า
ก็คือภรรยาก็เลยเอามาให้อาจารย์ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ที่ไปที่มาก็มาวันไหว้ครูปีที่แล้ว
อ๋อ อ๋อลูกศิษย์เอา
อ่า
ก็เอา
มาถวายวันไหว้
ลูกศิษย์เอามา
ไหว้วันครู
ถวายวันไหว้ครู ก็เลยให้ปู่ฤาษีตาไฟได้นั่ง ได้นั่งทับ
อ๋อ ได้นั่งครับ
ใช่ค่ะ
อ่านอกจากนั้นยังมีรูปสมเด็จพุทธาจารย์โต
ใช่
มายังไงเล่านิดนึง
รูปสมเด็จพุทธาจารย์โตก็คือด็อกเตอร์
ไพโรจน์
ไพโรจน์สุขจันทร์ค่ะ
ไพโรจน์สุขจันทร์
รู้
บวก
รู้สึกจะเป็นเพื่อนเพื่อนกับคนคนแถวแถวนี้นะคะ
ครับ
เขาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ที่สนิทกันมากมีอะไรก็นะ
ด็อกเตอร์ไพโรจน์สุขจันทร์ทำถวายไว้ให้
ใช่ ทำถวายไว้ให้ค่ะ
ใช่ค่ะ
มอบไว้ให้สำนักแห่งนี้นะครับ
มอบไว้ให้ อ่า มอบให้สำนักแห่งนี้
วันเกิดเมื่อสักสี่ห้าปีที่แล้วเนาะ วันเกิดคุณพ่อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ
ก็
ก็ทุกอย่างที่นี่มีที่ไปที่มาทั้งหมดเลยค่ะ
อ่ะ ใส่นี้สวยไหม
ที่
ใส่นี้สวยไหม
<laughs> เอาไซส์ดักซับเหรอ
อันนี้ใส่ดักซับ
บูใส่ดักซับ วิชาฝีมือคุณพ่อค่ะ อันนี้
อ่า
คุณพ่อมีวิชาใส่ดักซับด้วย
ปกติ ปกติเนี่ยใส่เนี่ย คนเขาคิดว่าจะเอา เอา อ่า อันนี้คือทางเข้าแต่ไม่ใช่นะคะ ทางเข้าของไซก็คืออยู่ข้างล่าง
เป็นตรงข้างล่างใช
เล็กๆนั้นนะครับทาง
ใช่ใช่
่
ไส้ทาง
แต่เรา แต่เราทางเราเนี่ยจะมีก็คือว่าเราต้องปิดปาก
ครับ
ปิดปากใส่
ให้ปิดปากไซไม่ให้เงินออก เงินเข้าแล้วออกไม่ได้
โอ้โหมา
ก็เหมือนปีเสียแล้วค่ะ
ใช่
กินแล้วก็ไม่ให้ออก <laughs> กินแล้วไม่ให้ออก
<laughs> ครับ
นี่แหละค่ะ
อ่ะ
เงินก็จะมีหลั่งไหลมาเทมา
ก่อนจะจบคลิปนี้เราอ่าพูดให้ข้อคิดหน่อยครับพี่ติ๋ว
โอ้ น้องจะโอเลยค่ะลูก
ค่ะ
พี่อ่าน้องจะโอหน่อยว่า
น้องจะโอป่ะ
ความเชื่อและความศรัทธาเราควรจะเชื่อและศรัทธายังไงครับน้องจะโอ
อ่า อืม สำหรับหนูนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเนี่ย คืออยากให้เชื่อและศรัทธาอย่างมีสติ แต่ถ้าการที่คุณ เออ ไม่ศรัทธาไม่เชื่อ เออ เราไม่ว่ากัน เพราะคนเราไม่สามารถห้ามความคิดกันได้ แต่อย่าไปลบหลู่เขาเลย ถ้าไม่เชื่อคุณก็ไม่เชื่อ ก็ไม่มีใครว่า แต่ถ้าไม่เชื่อแล้วปากไม่ดี ท้าทายลองของอย่างเงี้ย คือ <chuckles> จริงๆ
โดน
เพราะว่า
<laughs> จะโดนกันจริงๆนะครับคือ
อ่า
ถ้าไม่เชื่อเนี่ย ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ
ใช่ ไม่
แต่
ให้อยู่นิ่งๆเฉ
เชื่อก็ปล่อยผ่านไ
ให้หนู
ยๆ
ป
ถ้าไม่เชื่อให้อยู่นิ่งๆเฉยๆนะครับ
ค่ะ
อย่าปากไม่ดี
<chuckles>
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าโอเคเชื่อ แต่ก็อยากให้เชื่ออย่างมีสติ ไม่ใช่ว่าใครพูดอะไรปุ๊บ แล้วคุณแบบว่าหุยเชื่อเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โดยไม่มีวิจารณญาณในการไตร่ตรองนะคะ เพราะว่าบางทีอะความเชื่อมันแลกมาจากกับจำนวนเงินมหาศาล โดนหลอกง่าย โดนอะไรง่ายอย่างเงี้ย ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น
ไอ้เชื่อเพราะ
นะคะ
ไอ้ตังเนี่ยก่อนจ่ายเนี่ยคิดนิดสักนิดหนึ่ง
ใช่ใช
ไม่ใช่ว่ามีตังแล้วคุณจ่ายนะครับคุณจะไม่ได้สิ่งที่คุณได้
่ ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
<laughs> แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ